สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Samkok All-Stars เป็นเกมมือถือสามก๊กแนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game ทาง X7 Game ได้ทำการแจกโค้ดรับไอเทมฟรี แล้วก็แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 328 หยวน หรือประมาณ 1,500 บาทไทยแจกทุกวันนะครับผม เราสามารถมากดรับที่หน้าหลักตรงนี้แล้วก็มาที่ถุงเงินตรงนี้เนาะนี่เห็นไหมครับ 328 หยวนนะครับผมสามารถกดรับได้ทุกวันเลยนะครับผมนะแจกทุกวันนะเราสามารถนำคูปองในส่วนนี้ซื้อพวกแพ็คเติมเงินได้ทุกแพ็คเติมเงินภายในเกมได้เลยนะครับผมสำหรับเกม Samkok All-Stars ผมจะเป็นแนว Idle RPG นะครับก็จะมีรางวัล Idle ให้เรากดรับ ตรงนี้เลยนะครับ รางวัล Idle ผมสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะครับผมนะมันก็จะบอททอง XP หินเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้ให้เรานะครับผมนะแล้วก็เราสามารถกดรับได้ฟรี 3 ครั้งเนาะมันจะบอทให้เรา 2 ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมกดรับทั้งหมดแล้วเนาะ แล้วก็เกมนี้เราจะเล่นผ่าน chapter นะครับแล้วก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะ อย่างเช่นของผมอยู่ที่ chapter ที่ 9 ด้าน ด่าน 9-3 นะครับผมนะ กดมาที่รูปดาบไขว้กันตรงนี้ครับเกม Samkok All-Stars นะผมเราสามารถจัดทีมได้สูงสุด 5 ตัวละครนะครับ ตัวละครก็จะแบ่งเป็นก๊กนะครับผมมีจกก๊กง้อก๊กวุยก๊กแล้วก็วีรบุรุษนะครับ แล้วก็สายของตัวละครก็จะมีสายโจมตีกายภาพสายแท้ง สายเวทแล้วก็สาย assassin นะครับผมหลักๆมีอยู่ 4 สายนะครับผมแล้วก็จะมี ระบบแพ้ทางชนะทางของก๊กต่างๆเนาะแล้วก็จะมีโบนัสก๊กนะครับผมถ้าเรา จัดทีม 3 ตัวละครหรือว่า 5 ตัวละคร ก๊กเดียวกันผมมันก็จะบวกนะผมโบนัส ATK HP Critical หลบหลีกอะไรพวกนี้นะครับผมนะ แต่ละก๊กมันจะบวกโบนัสตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับผมนะ แล้วก็จะมีระบบ HP หรือว่าค่าพลังลบของทีมเราเนาะตรงนี้ซ้ายมือครับด้านขวาก็จะเป็นของศัตรูเนาะ แล้วก็เราสามารถกดจัดทีม แบบรวดเร็วได้ผมตรงนี้ปุ่มสีฟ้าซ้ายมือนะครับผมนะโอเคครับจัดทีมเสร็จก็กดท้าทายได้เลย ระบบการต่อสู้นะผมก็ จะต่อสู้ให้เราอัตโนมัติเนาะมีเร่งความเร็วสูงสุดที่คูณ3ครับ จะเป็นแนว Idle RPG เนาะพอเราชนะก็จะได้รับ EXP แล้วก็ ทรัพยากรต่างๆนะครับผมที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเนาะเดี๋ยวมาดูอีกรอบครับผม ภาพสวยนะทุกคนนะจะเป็นแนวการ์ตูนนะครับผมนะ เนี่ยครับประมาณนี้เลยระบบการต่อสู้นะ อันนี้ผมใช้ลิโป้นะครับผมเป็นตัวทำ damage หลักเนาะ อย่างโกงบอกเลยครับผม แล้วก็จะมีระบบส่ง quest นะครับส่งตัวละคร ทำ quest รับของรางวัลเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ แจกตัวละครผมถ้าเราผ่านด่านต่างๆเนาะเนี่ยเห็นไหมครับผมผ่านด่านถึง 9-5 มันก็แจกตัวละครเนาะ กดรับได้เลยครับ มีระดับ S บวกนะทุกคนนะ แจกเยอะนะครับผมนะตัวละครเราไม่ต้องสุ่มหาได้จากตู้กาชาก็รับได้ฟรีในส่วนนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ dungeon ประจำวันนะครับ dungeon ประจำวันก็จะให้เราฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทอง หินเลื่อนขั้นนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสมบัติอะไรต่างๆเนาะสามารถเข้ามาฟาร์มได้ในส่วนนี้นะผมมันก็จะมีระดับนะครับจากง่ายขึ้นไปหายากเนาะ ประมาณนี้แล้วก็จะมีระบบ ไต่หอคอยนะครับผมอยู่ที่อันดับ ชั้นที่24เนาะก็จะมีการจัดอันดับด้วยนะครับผมตรงนี้ซ้ายมือตรงนี้เนาะ มีของรางวัลนะผมถ้าเราผ่านด่านชั้นต่างๆเนาะมันก็จะแจกนะครับ เป็นหินเลื่อนขั้นแล้วก็ XP เนาะ ถ้าได้ให้ดูครับนี่ เราดูค่าพลังดีๆนะทุกคนนะถ้าค่าพลังเราน้อยกว่าก็อาจจะแตกได้นะครับผมโอเค จัดทีมก่อน ลิโป้ผมทำเป็นตัว damage หลักเนาะ เดี๋ยวเซียนอยู่ข้างหลังละกันนะครับ กวนอูยืนหน้า แล้วก็ ขงเบ้งอยู่ข้างหลัง อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับตัวแท้งนะครับ เกมนี้เนาะมัน จะให้ตัวข้างหน้านะผมเนาะทำ damage แล้วว่า เริ่ม turn ก่อนนะมันจะโจมตีก่อนนะครับผมเรามาดู นี่เห็นไหมครับถ้าตัวข้างหน้าเรายืน ตามตำแหน่งเลยเนาะ1 2 3ก็เรียงตามลำดับเลยมันจะโจมตีตามที่เราเรียงเลยนะครับ เร่งความเร็วไปที่คูณ3กด skip ก็ได้นะ เดี๋ยวเราของรางวัลแล้วเห็นไหมครับประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของ ระบบ Arena PVP เนาะ Arena PVP ก็มีนะครับ Arena PVP มันก็จะวัดกันที่ ค่าพลังนะครับทุกคนตรงนี้ นี่ครับผมอยู่ที่อันดับ20นะตอนนี้นะครับ ก็จะมีการจัดอันดับมีร้านค้า arena นะ จัดทีมกดตรงรูปธงตรงนี้ครับ จัดทีมตามที่เราจัดทีมได้เลยเนาะโอเค ลองดูครับ ชนะแล้วอันนี้ผมกดแบบข้ามนะเรามาดู ก็จะจัดทีมแบบนี้เนาะกดท้าทายได้เลยครับ กด skip ไปเลยนะเราไม่อยากดูพอเราชนะก็จะได้รับคะแนนนะครับผมเนาะเลื่อนอันดับ ranking ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครครับ ตัวละครก็จะแบ่งเป็น ก๊กเนาะจกก๊กงอกก๊กวุ้ยก๊กวีรบุรุษนะครับผมนะ วีรบุรุษก็จะเป็น พวกลิโป้อะไรพวกนี้นะ กวนอูนะครับขงเบ้งนะ แต่สีมันจะไม่เรียงตามสีที่เราเคยเห็นใน เกมสามก๊กอื่นนะทุกคนนะมันก็จะแบ่งประมาณนี้นะครับ จกก๊กจะเป็นสีแดงนะครับผมนะอันนี้วุยก๊กนะครับสีส้มนะครับสีม่วงก็จะเป็น อาวุยก๊กเนาะสีม่วงถ้า งอกก๊กจะเป็นสีส้มนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ตัวละครก็ มีแต่ ตัว เด็ดๆทั้งนั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาดูตัวละครทั้งหมดของเกมครับนี่อันนี้ก็ จะเป็น ไม่แน่ใจว่า โจโฉหรือเปล่านะครับผมนั่นมีหลายตัวนะครับที่เราปลดล็อกหน่อย จูล่งนะตัวนี้ จูล่ง อะไรพวกนี้เนาะอันนี้ผมได้ริโป้มาแล้วเนาะ ริโป้ก็สามารถซื้อได้จากแพ็คเติมเงินครั้งแรกเนาะเราสามารถใช้คูปองที่มันแจกฟรีซื้อได้เลยนะเห็นไหมครับผมขึ้นประมาณ10ดาวนะตอนนี้ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครครับ ก็จะมีให้เรากดอัพเลเวลตัวละครเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ อัพเลเวลนะครับ อัพเลเวลเนาะแล้วก็จะปลดล็อกส skill อะไรต่างๆแล้วก็มีการ อัพดาวนะครับผมนะถ้าขึ้น11ดาวก็จะเป็น1เขาเรียกว่าอะไร1ดอกจันละกันนะเรียกประมาณนี้นะครับ ก็จะมีระบบการใส่ rune ใส่อาวุธต่างๆเนาะอันนี้ผมยังไม่มีนะ ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบกาชาปองเนาะ กาชาปองก็จะมีทั้งหมด3ตู้มีตู้ทั่วไป ตู้ขั้นสูงนะครับสุ่มออกตัวละคร ระดับ S แล้วก็ S บวกนะครับผมนะ สุ่มให้ดู10ครั้ง rate กาชาเกมนี้มันก็ดีนะทุกคนไม่ได้แย่นะมันก็มีการันตีให้อยู่เนาะ การันตีก็ ตรงนี้นะครับ5ดาวออกอยู่ที่ 9% นะ ตู้นี้จะเป็นตู้แบบเลือกก๊กได้นะครับผมนะเนี่ย เราจะได้ก๊กไหนก็สามารถเลือกได้เลยเนาะออกไม่ออกก็อยู่ที่ดวงนะครับผมนะ สุ่มดู เลือกวีรบุรุษนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็เกมนี้มีกิจกรรมเยอะนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสุ่ม reroll ฟรีนะตรงนี้เห็นไหมครับ 1,000 ครั้งที่ผม reroll ไปแล้วนะครับผมเลือกเป็นเตียวเซียนเนาะนะครับ สามารถเลือกได้นะครับผมนะ ระดับ Double S เนาะแล้วก็ มีอีกนะครับเห็นไหมแจกอีกเนาะตู้นี้ผมเลือกกวนอูนะครับผมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ รางวัล login นะครับ รางวัล login 7 วันเนาะวันแรกแจกทองวันที่ 2 แจกตัวละครระดับ S บวกนะ วันที่ 3แป๊บหนึ่งนะครับ วันที่ 3 แจกตั๋วกาชาวันที่ 4 แจกหินวันที่ 5 แจกตั๋วเลือกก๊กวันที่ 6 แจกหินเลื่อนขั้นวันที่ 7 แจกคงเบ้งระดับ Double S นะครับผมนะถือว่าแจกเยอะนะครับผม เอาเรื่องนะครับผมสำหรับสามก๊กเวอร์ชันนี้เนาะ แล้วก็ X7 Game ผมก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาBooster VPN คลิกอัตโนมัติอะไรพวกนี้เนาะใครอยากจะใช้ก็ลองใช้ดูครับแล้วก็แจก gift code ครับเรามาที่Welfare ตรงนี้ครับ ที่ gift code ตรงนี้เห็นไหมครับ มาที่ตรงนี้ กดแบบหน้าต่างเนี่ยเห็นไหมครับโค้ดเราเติมตรงไหนตรงนี้ครับ รูปโปรไฟล์ ก็มาที่ตรงนี้ แล้วก็มาที่คำสั่งสีฟ้าตรงนี้นะครับเติมช่องนี้ได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดรับนะคูปองบัตรเติมเงินฟรีตรงนี้เนาะที่ผมบอกช่วงต้นเกมต้นคลิปนะครับเนี่ย ตรงนี้สามารถซื้อพวกแพ็คเติมเงินได้เลยนะครับ ใครอยากจะได้ลิโป้เนาะหรือว่ากวนอูก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผมเนี่ย ผมซื้อแพ็คลิโป้ไปแล้วเติมเงินครั้งแรกนะครับ วิธีกดซื้อก็ง่ายๆนะครับผมนะให้เราหาแพ็ค ก่อนจะเติมเนาะอันนี้ผมเติมหมดแล้วไงนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหาแพ็คให้ดูนี่ครับ6หยวนเนาะนะครับกดที่เข้าไปเห็นไหมครับก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ให้เรากดขวามือครับเนี่ยมันก็จะใช้คูปองให้เรานะครับ แล้วก็จะได้รับ VP9 มาเนาะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม3ก๊ก All Star นะครับผมนะ เป็นเกม3ก๊กเวอร์ชั่นใหม่นะครับของ X7 Game เนาะ แนว Idle RPG นะผมจัดทีมต่อสู้ภาพการ์ตูนสุดน่ารักนะครับผมนะ แจกคูปอง 1,500 บาทไทยทุกวันนะครับผม ใน อนาคต จะมีภาษาไทยอัปเดตเข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับคอยเล่นเกม อย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม 3ก๊ก All Star แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ ได้รับส่วนลดเติมเงิน 99% ทุกแพ็คเติมเงินครับ แล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี 1,500 บาทไทยนะผมแจกทุกวันเนาะ สามารถเข้าไปรับได้ภายในเกมได้เลยนะครับ แล้วก็แจก gift code ทั้งหมด 28 โค้ดนะครับผมสามารถนำไปเติมได้ภายในเกมได้เลยครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ